กลับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับช่วงของแกะประเด็นกันนะครับนะวันนี้มาเล่นกันเรื่องของการท่องเที่ยวในตัวเมืองสุราษฎร์ธานีมีกิจกรรมดีๆส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับและเชื่อเหลือเกินหลายคนยากเลยนั่นคือการบินโดรนโดรนก็มีใบพัดนี่เลยครับน้องเราแกล้แล้วก็ไม่ใช่ลำเดียวนะไล่ไล่ลำมาบินแล้วก็แปลอักษรเป็นภาพเป็นรูปเป็นตัวหนังสือเนี่ยโอ้เราเห็นในในโทรทัศน์วันนี้ได้เห็นของจริงนะครับ
อืม ค่ะ อืม
นี่เป็นผันปลื้อวันนี้ครับโครงการโดรนบินโดรนแปลอักษรส่งเสริมการท่องเที่ยวสุราษฎร์ธานีโดยเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้รับเกียรติจากหญิงจันทร์ประเสริฐบุญประสบนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีมาร่วมแกะประเด็นครับสวัสดีครับท่านนายกครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบะเกรียงท้าวแกรนสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับเมื่อที่ผมเกริ่นไว้นะ
ครับ
ตื่นเต้นนี่ยากเห็นครับท่านนายก
ครับ
<laughs> แต่ว่านั่นแหละ ทำไปทำมาผันพลื้ที่มีโครงการนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับในพื้นที่ของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี
ครับ ครับก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านสว
ครับ
อัชรพันธ์ห้อมรถนะครับท่านสวเกรียงไกรศรีรักและก็ท่านสสการศินีโอภาสรังสรรค์
อืม
ค่ะ
และก็อดีตสสโสภากัญจนะนะครับ
อืม
เป็นคนริเริ่มให้มีโครงการได้ติดต่อมาเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี
ครับ
ปะซอดคลองกับเทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับบอกเกรียง
อืม
เพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับ การพัฒนาเทคโนโลยีก็คือมาทางการควบคุมระยะไกลการโดรนก็ดีการควบคุมมือแขนกลก็ดี
อ๋อ อืม
การควบคุมการขับรถก็ดี
ครับ
นะครับถือว่าเป็นเทคโนโลยีอันใหม่ที่น่าสนใจ และก็ต้องขอบคุณนะครับในความร่วมมือของสำนักงานวิจัยแห่งชาติหรือวช การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือกระทรวงอวนะครับสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลอง
อืม
และวิทยุบังคับเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี โรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับได้มีการจัดการแสดงโดรนแปลอักษร
อืม ครับ
คืองานของเรามีสองงาน
อืม
งานหนึ่งก็คืองานแสดงโดรน
ครับ
ค่ะ
นะครับในการแสดงวันที่สามสิบเอ็ดถึงวันที่ห้า
อ
ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คืออบรม
ืม ครับ
ขับโดรน นะครับอันนี้จัดที่โรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานีวันที่สองกับวันที่สาม
อืม
นะครับ ก็ถือว่า มีวัตถุประสงค์นะครับต้องการที่จะให้เยาวชนของชาวสุราษฎร์ธานีนะครับ ประชาชน ชาวบ้านโดยทั่วไปได้เข้าอบรมและเรียนรู้โปรแกรมการควบคุมโดรน
อ
อืม
รู้เรื่องกฎหมายโดรนและก็เขียนโปรแกรม
ืม อืม
นะครับ แปลอักษรเรียนรู้การบินในพื้นที่จริงเพิ่มศักยภาพทักษะนะครับและก็สร้างแรงบันดาลใจที่สำคัญครับฟรี
ฟรี
อืม
โอ้โหนะครับนั่นสำคัญมากเลยนะครับอ่ะ
ค่ะ ค่ะแต่อย่างที่บอกนะคะว่างานก็จะเริ่มวันที่สามสิบเอ็ดแล้วนะถึงวันที่ห้ากันยายนอยากให้นายกเล่าถึงว่ารายละเอียดแต่ละวันมีอะไรผันผือมั่งคนจะได้ไปแล่เรื่องผันผือค่ะ
ครับผม ครับ อืม
ครับการแสดงโดรนนะครับก็มีตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดถึงวันที่ห้า
ค่ะ
ต่อต่อเช้านี้นะวันเสาร์ครับ
ใน ครับในแต่ละวันนะครับ
ครับ
ก็จะมีการแสดงสองรอบนะครับ
อืม
อืม
ประมาณ ถุมสิบห้าแล้วก็สองถุมสิบห้านะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ประมาณถุมหนึ่งถึงสามถุมนะครับใช้เวลาประมาณนั้นและถึงกับสถานที่ในการแสดงคือบริเวณสะพานนาริตหน้าวัดกลางเกา
อ๋อ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ ในวันที่สามสิบเอ็ด นะครับการแสดงโดรนแปลอักษรเฉลิมพระเกียรติ
อืม
ค่ะ
นะครับ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ครับ
เนื่องในวันแม่แห่งชาตินะครับ
อืมค่ะ
อืม
วันที่เดือนสิงหานะครับ
ครับ
ส่วนพอขึ้นวันที่หนึ่งนะครับ ก็คงยังมี การแปลอักษรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ
อืม
ในวโรกาสฉลอง พระชนมพรรษาหกรอบ
อืม
อืมค่ะ
นะครับ
ครับ
และการในวันที่สองถึงวันที่ห้า เป็นการแปลอักษรส่งเสริมการท่องเที่ยว ก็อาจจะมีรูปสัตว์รูป ต่างๆนะครับ
อ๋อแต่ละคืนไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันครับไม่เหมือนกันนะ
อ๋
อืม
ครับก็น่าจะไปได้กันไล่คืน
อ หลายคืนนะครับ
นะครับก็เป็นการแสดงของเก่าอันนี้นะครับแต่
อืม
อ๋อพาเป็นตัวอย่างนะ
ว่าที่สุราษฎร์ก็อาจจะมีการปรับการได้ให้มันสวยขึ้น
อ๋อ
อืมค่ะ
ปันปรือการเรียนเชิญนะครับไปชมกัน
ครับ ต้องย้ำว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยก็คือตัวโดรนเนี่ยไล่ไล่ลำมาประกอบมาแปลซ่อนเป็นรูปต่างๆห้าร้อยลำโอ้
ห้าร้อยครับ ครับ
เนื้อนั้นน้ำก็เป็นน้ำตาปี ตรงนั้นจะบอกขึ้นเลยใช่ไหมครับท่านนายก
ครับ ครับ
โอ้จะอยู่นั้นน้ำตาปีนะโอ้โหนะครับอ่ะก็แต่ละคำคืนนะครับให้พี่น้องได้ไปเลยให้ไล่มีได้มั้งครับท่านนายกทางให้ไล่ช่วย
ก็ พันนี้ครับในการแสดงเราก็มีทีให้หนัง
ๆครับ
ค่ะ
แต่ที่หนังของเรามีประมาณสามร้อยที
อืม
อืม
ผมก็จะนั่งดูคือคือมี
เป็นอัศจรรย์เลยเป็นเพื่อครับ
เป็นอัฒจันทร์ส่วนหนึ่งประมาณสองร้อยที่หนังประมาณร้อยนึง
อืม ครับ
คือเราเราก็จะพยายามดูนะครับว่าคนมาชมมากมาย
ค่ะ
แล้วก็พอว่าเราเปิด
อ๋อ
นะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ห้า
ครับ อืม
มีการจองมาเต็มนะครับ จองมาเต็ม
อ๋อ
โดยชุมชนโดย
อืม
ผู้สูงอายุโดยอสมนะครับ
ครับ
โดยแกนนำสตรี พอเปิดปุ๊บเขาก็จองนะครับแต่ว่าเราจะกันที่ส่วนหนึ่งไว้สำหรับคนที่มาดูต่างหาก
อ๋อก็ต้องจอง
ทั่วไปที่เป็นอ่านะครับแต่ว่า
ทั่วไป ครับ
คนที่ขาขาจองมีแล้วและจองที่หนังนะ
ครับครับ
นะครับ
ก็อยากจะเรียนเชิญว่าการแสดงโดรนเนี่ยให้มาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเพราะว่าจะได้จองที่หนัง
อืม อืม
แล้วก็อาจจะ บอกแขบ้านว่ากลับสักสามทุ่มนะครับ
อืม
<laughs> นะครับมาเลยดุนยาวๆเลยนะนะครับ
อ่าครับอ่า
ก็คือตั้งแต่ทุ่มหนึ่งคือคือคนที่ไม่ได้จองก็คือสามารถไปได้
อ่า ครับ
แล้วก็ในในแต่ละวันนะครับเรามีแขกผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะมาเปิดการ
เดี๋ยว
อืม
แสดง
อ
อืม
นะครับ
ืม
อ่าเช่น วันแรกนะครับกับพลเอกเกรียงไกรศรีรักรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ในวันที่สองก็เป็นสว อัชรพันธ์ห้อมรถนะครับหรือสวไกร
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับส่วนวันที่สามก็เป็นสสการศินี นะครับเป็นคนมาเปิดวันที่สี่ก็มีอดีตสสโสภากาญจนา
ครับ อืม
ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีและก็วันต่อไปนะครับดรวิภารัตน์ดีอองผู้อำนวยการสำนักงานวิจัยแห่งชาติและก็มีท่านผู้มีเกียรติอื่นๆมารวมหลายท่าน
ครับ
ส่วนผมเองนะครับก็อยู่เฝ้า
<laughs> เจ้าบ้านเจ้าผาใหญ่นะครับ
ครับจาบานครับ
อ่ะไปเรื่องการจัดอบรมกันบ้างครับท่านนายกครับ
ครับในการจัดอบรมเราจะมีตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่สามกันยา ที่ห้องประชุมรินทองโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานี
ครับ
พิธีเปิดจะเกิดขึ้นในวันที่สามกันยานะครับก็เป็นเรื่องที่อบรม
อืม
โปรแกรม
ครับ
อบรมเรื่องกฎหมายนะครับและก็การใช้งาน
อืม ครับ
จริงนะครับ
อืม
ทำไมเราจัดที่โรงเรียนเมืองเพราะว่าโรงเรียนเมืองห้องประชุมจุได้สี่ห้าร้อย
อืมค่ะ
แต่เรารับ
อ๋อ
รับสมัครสองร้อย
ครับอืม
นะครับ ก็ถ้าฐานคิดว่าอยากจะรู้เรื่องโดรนเพราะว่าต่อไปนะครับ ในการ วัดพื้นที่
ครับ
ก็ใช้โดรน
อืม
ค่ะ
นะครับต่อไปในการ
ทำเกษตร
ถ่ายทอด
อ๋อใต้ทอดก็
ถ่ายทอดอ่า
ผม
ขบวนแห่ได้ต่างๆก็ใช้โดรน
อ๋อ ครับ
ในการทำเกษตรนะครับ
อ่าครับผมวิน
ถ้าไม่ว่าง
ครับใช้โดรนเป็น
ใช้โดรนบินดูครับ
อ่า
นะครับ
อืม
ครับ
ปกติมีส่วนเรียนมาม้านะครับ
<laughs> ครับ
ไม่ต้องไปฉีดยาเองใช้โดรนฉีด
เออใช้โดรนบินครับ
นะครับ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีอันใหม่นะครับ
อืม
ถ้าฐานสนใจก็สามารถจะไปได้ที่โรงเรียนเมือง
อืม
อันนี้ยังสมัครเข้าได้ไหมคะหรือว่า
นะครับ ตอนนี้เต็มแล้วครับตอนนี้เต็มเพราะว่าแบ่ง
อ๋อ
อืม
ให้ ลูลูของโรงเรียนเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับ ห้าสิบคนเอง
โอ้
นะครับคือสอดคล้องกับการเรียนการสอนของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี
อืม
อืม
ค่ะ
เพราะเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีเราสอน coding
อืม
เราส่งเด็กไปแข่ง coding นะครับ ในในปีหกหก
ครับ
เด็กของเทศบาลได้ที่หนึ่งของประเทศไทย
อืม
โอ้
ในปีหกเจ็ดเราส่งไปแข่งที่จีนเราได้เหรียญทองมา
ค่ะ
อืม
ก็แปลว่าเราชนะจีน
อืม
<laughs> ครับ
ไม่ธรรมดาครับ
เออไม่ธรรมดานะครับเออ
ครับไม่ธรรมดาวันนี้เราแข่งกัน ทั่วโลกนะครับเราก็ได้เหรียญทองมานี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่
อืม
ของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับ
อืม ครับผม
ก็อยากจะบอกว่า ช่วงนี้สอดคล้องกับการศึกษาเทคโนโลยี
อ่า
อืม
รู้ๆของเรา
เอาโดรนเข้ามา
มาสมัครในนาม ของโควต้าเทศบาลแล้ว
อืม
ก็จะไปสมัครเอง นะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เด็กมีมือถือกันทุกคน
อืม เด็กก็อยากเล่นแล้ว
ค่ะ
ครับเด็กก็ยารู้เด็กก็ยาเล่นครับ
วันเนี้ยปัจจุบันอยากจะรู้ ครับ
ก็มีหลายฐานถ้าสนใจก็เชิญไปนั่งฟังได้
พี่บักเรียนไปฟังไหม
ครับ
นะครับ
อ่า
จะได้ไหมนะ
นะครับบินไม่ไกลจับ
แล้ว <laughs> มาอีกเรื่องนึงค่ะอันนั้นเรื่องอบรมไปแล้วนะแล้วก็
<laughs> อ่า
ครับ
กิจกรรมที่ว่าประกวดการแข่งขันผลิตสื่อวิดีโอนี่ผัน
อ่าเรา
กับ
ผือมั้งคะ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวกันนะตอนนี้
กับเพื่อเป็นการพัฒนา
ครับ
คนที่เรียนนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะมีการประกวดในการ
อืม
ควบคุมโดรนในการออกแบบในการ
ครับ
เขียนโปรแกรมนะครับ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่เป็นกิจกรรมภายในนะครับแข่งขันกันเพื่อที่จะให้เด็กสามารถมีจินตนาการพัฒนาการ
ครับ
ค่ะ
การรางวัลอาจจะไม่มา แต่เด็กจริงๆก็ไม่ได้ว่างรางวัล เขาก็ว่างว่าตัวเองได้เข้าไปแสดงผลงานกันนะครับ
อืมค่ะอันนี้คือ
ส่งเสริมการท่องเที่ยว
รับ ผลงานเฉพาะ นักเรียนหรือว่ากลุ่มเป้าหมายพันธุ์พืชเมืองค่ะที่ว่าสามารถส่งผลงานประกวดได้
ก็ ก็ทั่วไปครับทั่วไปทั่วไปครับ
อืม
อืม
ทั่วไป
ผมเอาละครับอ่ะ
ก็ทางทางสองวันนะครับ
ค่ะ
ครับการงานนี้ก็ถือเป็นงานส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับพูดถึงการท่องเที่ยวเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีสักนิดหนึ่งครับท่านนายกครับ
ครับ
กับแนวทางของเราครับ
คือคือการท่องเที่ยวของเรานะครับ เราได้เตรียมสถานที่ท่องเที่ยวโดยเฉพาะ ส่วนสาธารณะของเราสี่แห่ง
อืมครับ
นะครับตอนนี้ที่ภูของควาย โครงการเสร็จไปแล้ว
อืม ครับ
ซอซ่อการซีนีเป็นคนไปวิ่งงบมาให้งบล่างสุดคืองบมันเป็นสองเฟสเฟสแรกคือพัฒนารอบบึง
อืม ครับ
ตอนนี้งวดที่ห้าแล้ว กำลังจะเสร็จนะครับส่วนเฟสที่สองนี่คือพัฒนาข้างในบึงภูกองควาย
ครับ
นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่กำลังจะวิ่งงบกันอยู่ก็คือ ข้องถาทอง
ครับ
ครับตรงนั้นออกแบบเสร็จแล้วเหมือนกัน
อืม
ข้อง เรือนจำเก่า
ครับ
ตอนนี้ก็ออกแบบเสร็จแล้วเหมือนกันแต่ว่าตอนฉักพระเราก็มาปรับพื้นที่ให้เรือพระเข้าไปจอดก่อน
อืม อ๋อเดี๋ยวพาจอดไหนนี่ครับปีนี้อ่
ครับปีนี้จอดในนี้ครับจอ
อืม
า
ดในนี้
ครับ
คุยกับอบจเจ้าแล้วว่าให้จอดในนี้กัน
ครับ
นะครับแล้วก็เราก็จะจัดงานกัน ผมว่างเกือบว่าสายไฟลงดินเซ็ต <laughs> แต่ว่าไม่ทันนะครับ
ครับ
แล้วถึงกับ ที่บึงคุณเล
ครับ
นะครับที่บึงคุณเลก็จะมี การจัดภูมิทัศน์ไม่แบ่งฟังก์ชันกันไหม
อืม
แล้วก็เติมด้วย ต้นไม้นะครับก็เดี๋ยวค่อยๆดูกัน
อืม อ่า
ต้องใช้เวลานะครับ
ก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับนะอ่ะสำหรับเทศบาลนครนะครับวันนี้ก็เชื่อมโยงหลายๆอย่างนะครับเพราะในกิจกรรมแต่ละอย่างก็จะดึงนักท่องเที่ยวเข้ามา
ครับ ครับ
บ้านเรานะหานี่ก็เช่นกัน
แล้วแต่ชอบครับแล้วแต่ชอบ
อ่า หานี่หานี่นอกจากได้นักท่องเที่ยวได้คนมาเล่แล้วแม่ค้าได้ไหมครับท่านนายก มีส่วนใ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 กล้ลูกชิ้นไหม
แน่นอนครับแน่นอนแน่นอนครับแม่ค้าเดี๋ยวต้องให้เทศกิจไปจัดโซนให้
อ่
ค่ะ
ถ้าใครหิ้วก็เดินมาตรงนี้
า ครับ
นะครับ
อันนี้คือ
มีมีอันนี้อันนี้คือหลักของเราเรื่องเศรษฐกิจอยู่แล้ว
ครับ
ว่าชาวเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีซึ่ง
อืม
อาชีพหลักขาค่าย
อืม
นะครับคนแค่มีตั้งแค่มีส่วนมันบอกเกลี้ยงพันนี้ก็ว่าไป
ครับ
แต่ว่าคนที่ขาค่ายอย่างเดียวก็มีเยอะนะครับ
อืม
คนที่ไม่มีทุนก็มีเยอะเพราะฉะนั้นเราต้องเน้นเรื่องขาค่ายให้เยอะต้องเน้นการหมุนเวียนตอนนี้เงินฟืด
อืม
มาในในเทศบาลนะครับ
ครับ ครับ
ก็ต้องเติมให้ก็ต้องจัดการให้
อ่าพอกิจกรรมวันนี้มาแน่นอนคุณก็ไปร่วมกันมากๆนะ
นะครับ ครับใช่ครับ
แม่ค้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยวันนั้นนะครับ
ครับครับ
ย้ำกันอีกทีครับท่านนายกครับวันต่อเช้าเลยนะครับเชิญชวนพี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ต่อเช้าครับต่อเช้า ก็เป็นการแสดง เรื่องตื่นตาตื่นใจนะครับแล้วก็สอดคล้องกับแนวทางเทคโนโลยีในอนาคตเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าไม่ไปชมมันก็ไม่ทันเผือน
ครับ
นะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาชมตั้งแต่ซ่องถุม ถึงสามทุ่มกับกันเวลาไว้นิดนึงเพราะว่าเราก็จะได้ชมอย่างมีความสุขชวนรู้ชวนล้านไปนะครับรู้ล้านก็จะได้สนใจและจะได้เข้าใจว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันเขาไปกันถึงไหนแล้วแล้วก็สามารถประยุกต์ใช้งานได้เพราะว่าวันนี้นะครับรู้ล้านสามารถที่จะเขียนโปรแกรมควบคุมได้
อืม
พอเขียนโปรแกรมควบคุมมันขึ้นอยู่กับว่าเด็กคิดอะไรได้ เราแต่แรกคิดไม่ถึงแต่ปัจจุบันนี้นะครับที่คิดทั้งหมดเป็นเรื่องของเยาวชนรุ่นใหม่ของเรานี่รุ่นใหญ่แล้ว <laughs> ก็ไม่น่าจะทันแต่ว่ารู้ล้านเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้น ในการแสดงวันนี้เนาะจะจะดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วนะครับก็เป็นการส่งเสริมให้เด็กรุ่นใหม่ได้ใช้ความคิดได้ใช้ความสามารถกันนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับที่เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีที่สะพานนฤทธิ์ตรงบริเวณ หน้า หน้าวัดกลางเกานะครับเวลาประมาณทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่ม ที่สะพานนฤทธิ์นะครับ
อืมครับผมก็เชิญนะต่อ
สามสิบสามสิบเอ็ดถึงห้า
อ่าสามเลยถึงห้าต่อเช้าแล้วนะครับต่อเช้านี้ก็วันแรกนะไปชมกันได้นะครับนะวันนี้ก็ขอบคุณนะครับท่านประเสริฐบุญประสบนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีที่มาให้ข้อมูลดีๆครับขอบคุณครับท่านนายกครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ะ